ธงคำตอบเนติบัณฑิตสมัยที่ 54 ข้อ 9 เรื่องการค้าระหว่างประเทศธงคำตอบ บริษัทกรีนซีเวย์จำกัด รับขนส่งสินค้าคอมพิวเตอร์จากประเทศสหรัฐอเมริกามายังประเทศไทย โดยมีบริษัทเรือไทยจำกัด รับมอบหมายให้ขนส่งจากประเทศสิงคโปร์มายังประเทศไทย บริษัทกรีนซีเวย์จำกัดจึงเป็นผู้ขนส่ง ส่วนบริษัทเรือไทยจำกัด เป็นผู้ขนส่งอื่น ตามพระราชบัญญัติรับขนของทางทะเล พ.ศ. 2534 มาตรา 3 การขนส่งสินค้าในระบบตู้สินค้าแบบ CY เป็นการขนส่งที่ผู้ส่งสินค้าต้นทางจะเป็นผู้ไปรับสินค้า ตู้สินค้าจากผู้ขนส่งไปบรรจุสินค้าเข้าตู้ ที่โกดังของผู้ส่งสินค้า แล้วนำตู้สินค้ามามอบให้แก่ผู้ขนส่ง เมื่อขนส่งตู้สินค้าถึงปลายทางแล้ว ผู้รับตราส่งจะเป็นผู้รับตู้สินค้าไปเปิดตรวจนับสินค้าที่โกดังของผู้รับตราส่งเอง และการที่ผู้ขนส่งหรือผู้ขนส่งอื่น มอบตู้สินค้าให้แก่เจ้าหน้าที่ของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ณ ปลายทางแล้ว ถือว่าผู้ขนส่งได้ปฏิบัติตามหน้าที่ตามสัญญารับขนครบถ้วนแล้ว หน้าที่การขนส่งสินค้าสิ้นสุดลงตามมาตรา 40 วงเล็บ 3 ดังนั้น เมื่อขณะที่บริษัทเรือไทยจำกัด มอบตู้สินค้าตู้แรกให้แก่เจ้าหน้าที่ของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ตู้สินค้าและตราผนึกประตูสินค้าอยู่ในสภาพปกติ แสดงว่าสินค้าไม่ได้สูญหายในระหว่างที่อยู่ในความดูแลของผู้ขนส่ง บริษัทกรีนเวย์จำกัดผู้ขนส่งและบริษัทเรือไทยจำกัดผู้ขนส่งอื่น จึงไม่ต้องรับผิดในการขาดหายไปของสินค้าคอมพิวเตอร์ในตู้แรกตามมาตรา 39 และมาตรา 40 วงเล็บ 3 กับมาตรา 44 ประกอบกับมาตรา 39 และมาตรา 40 วงเล็บ 3 ส่วนสินค้าที่ขาดหายไปในตู้สินค้าตู้ที่ 2 นั้นเมื่อปรากฏว่าประตูผนึกประตูสินค้าเปลี่ยนไปไม่ตรงกับที่ระบุไว้ในใบตราส่ง โดยไม่ปรากฏว่าได้เปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อใดเพราะเหตุใด กรณีจึงยังไม่แน่ชัดว่าตราผนึกประตูตู้สินค้าถูกเปลี่ยนก่อนหรือหลังจากที่บริษัทเรือไทยจำกัดผู้ขนส่งอื่น รับตู้มาจากสินค้าท่าเรือสิงคโปร์ การผนึกที่ตู้ประตูสินค้าถูกเปลี่ยนไปเช่นนี้ จึงทำให้เห็นว่าประตูสินค้าถูกเปิดออกในระหว่างการขนส่งจากท่าเรือสหรัฐอเมริกา ช่วงใดช่วงหนึ่งก่อนที่จะถึงท่าเรือกรุงเทพ เมื่อสินค้าสูญหายไปจึงถือได้ว่า ความสูญหายเกิดขึ้นขณะที่ สินค้าอยู่ในความดูแลของบริษัทกรีนซีเวย์จำกัด ผู้ขนส่ง และบริษัทท่าเรือไทยจำกัดผู้ขนส่งอื่น บริษัททั้งสองดังกล่าวจึงต้องรับผิดในความสูญหายของสินค้าคอมพิวเตอร์ที่ขาดหายไปในตู้สินค้า ตู้ที่ 2 ตามมาตรา 39 และมาตรา 34 กับมาตรา 44 ประกอบกับมาตรา 39 โดยต้องรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมกันตามมาตรา 45